สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปการส่งพลังงานบวกแบบสุ่มนะคะสำหรับ Future Love นะ รักในอนาคตของเราเป็นยังไงนะคะ ใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ก็จะไม่มีเวลาที่จำกัดนะคะ ก็คืออ่าถ้าเราอยากสร้างพลังบวกสำหรับ Future Love ของเราเนี่ย เราก็เข้ามารับฟังกันได้นะคะ ทีนี้ผู้อ่านก็มีความตั้งใจเหมือนเดิม คือต้องการส่งพลังบวกเพื่อที่เราจะได้ร่วมมือกันสร้างพลังให้หัวใจที่เข้มแข็งนะ ทำให้เราสามารถที่จะดึงดูดความรักดีๆ Future Love ที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่า Future Love นะ ความรักที่ดึงดูดแบบ Chemistry เป็นยังไงบ้าง <laughs> เคมีที่ดึงดูดกันเข้ามานะ เป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าคนคนนั้นนะ สัญญาณสำหรับคุณนี้ว้าวมาก ว้าวมาก มีลักษณะของคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนาก็ได้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณที่อายุระหว่างคุณสองคนจะมีช่วงที่ห่างกัน มีช่วงวัยแตกต่างกันนะคะ ทีนี้หัวใจของเขานะ ตอนนี้คือมีความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างมากนะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าความรักครั้งนี้สำเร็จในหัวใจของเขาเนี่ยนะคะ มีการคิดถึงเรื่องการแต่งงานด้วยนะ การอยากที่จะมีครอบครัวที่สดใส การอยากที่จะวางแผนในเรื่องของอนาคต ว่าจะทำยังไงให้มั่นคงนะ ว้าวมากๆ คือหัวใจนี้มาแบบมีความรักที่มั่นคง แล้วก็ตั้งใจเต็มที่มากๆเลยนะ สำหรับคุณเป็น Future Love พลังดีสุดๆ <laughs> พลังดีสุดๆนะคะ แล้วสิ่งที่เขาคาดหวังคือความไบรท์สดใสในชีวิตอะ ซึ่งมีสัญญาณที่ดีมากเลย คือเมื่อคุณสองคนเจอกันนะ Future Love ของคุณแม้กระทั่งคุณอาจจะมีความรักครั้งนี้แล้วจะไปต่อถึงอนาคตเนี่ย มันจะเกิดคำตอบ มันจะเกิดเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างระหว่างคุณสองคนที่จะไบรท์มากนะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนว้าว ว้าว แล้วมีสัญญาณน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือเขาเนี่ยจะรักคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้เขาจะหวงคุณมาก <laughs> มีความหวงสุดๆเลยนะ แล้วก็มีความรักให้คุณเต็มมากๆเลยนะ มันเหมือนกับเขากำลังรอคำตอบนะ มีอีกสัญญาณหนึ่งคือเหมือน เหมือนเขาเนี่ยรักคุณมากๆ แล้วเขากำลังรอคำตอบจากคุณด้วยนะจิตใจเขานี้พร้อมมุ่งมั่นดีมากเลยอะ ทีนี้ลักษณะของคนคนนี้เขาจะมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะ leadership ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ก็คือเป็นคนที่สมาร์ทนั่นเอง คือมีการตัดสินใจ มีการเป็นผู้นำ คือบอกเลยเป็นคนที่ลุยมากๆเลยนะ เป็นคนลุยแล้วเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำนะคะ แล้วเขาเนี่ยยังมีหัวใจที่นอกจากที่จะ smart แล้วนะ ก็ยังที่จะแบบอบอุ่นด้วย คือเขาเนี่ยจะ support คือเขาจะ support ทุกอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ เช่น คือเขาก็จะสนับสนุนทุกอย่างที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็นนะ หรือแม้กระทั่งเขาก็อาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตหรือรูปแบบงานในอนาคตของเราก็ได้ เช่น เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ระยะยาวมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ได้ใช่ไหม ในเรื่องของชีวิตหรือในเรื่องของหน้าที่การงานเปลี่ยนบทบาทอะไรเงี้ย ว้าว <laughs> แอบกรี๊ดอีกแล้วนะ เอ่อ แล้วเขายังมีหัวใจของ เอ่อ Angel ด้วย ก็คือว่าเขามีหัวใจของความอบอุ่นที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบสบายผ่อนคลายในทุกๆเรื่องนะ แล้วทุกเรื่องเนี่ย เอ่อ เหมือนเขาจะเป็นที่ปรึกษาที่อบอุ่นมากๆ คือเป็นคนที่ทั้ง strong ด้วยนะ strong แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นด้วยนะ ว้าว <laughs> ว้าวมากเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านก็เลยถาม Romance Angel ว่าเป็นยังไงบ้างนะ Future Love ครั้งนี้ผู้อ่านกรี๊ดยาวๆคนเดียว เพราะว่าสัญญาณ Wedding ขึ้นนะคะ สัญญาณ Wedding ขึ้นสวยมากนะ ยังมี Engagement อีกการมั่นหมายนะคะ ว้าว เป็นสัญญาณของ Wedding และ Engagement ขึ้น นั่นหมายความว่า คุณทั้งคู่เนี่ย Chemistry ดีมาก เจอกันแล้วเนี่ย คุณจะแบบ ดึงดูดกันเข้ามา จะเกิด การแต่งงาน จะเกิดการมั่นหมาย จะเกิดการ Commitment ก็คือพันธสัญญา เพราะมี The Star ขึ้นด้วยนะ ที่ไบรท์สดใสมากๆนะคะ มีเรื่องของผู้อ่านแบ่งเป็นสองสัญญาณนะ คือหนึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะ Children ขึ้น คือมีความแตกต่างเรื่องอายุใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีเรื่องของเด็ก อาจจะมีการวางแผนที่จะมีลูกด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดังนั้นจึงขอแบ่งเป็นสองสัญญาณนะคะ สุดท้ายคือเหมือนกับว่าคุณจะมีแบบการวางแผนครอบครัว การแต่งงาน การมีบุตร หรือว่ามีชีวิตที่สดใสและไบรท์มากเลยนะ คือคนนี้นี่เขารอแค่คำตอบจากคุณเนี่ยประมาณนั้น <laughs> ทำไมผู้อ่านรับรู้ถึงสัญญาณนี้นะ เพราะว่ามันผู้อ่านเห็นไพ่หมดแล้วนั่นเอง <laughs> ทีนี้ขอคำแนะนำจากผู้อ่านขอคำแนะนำจากปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าจะแนะนำสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูเรื่องของ Future Love ยังไงบ้าง Future Love คือตัวคุณเนี่ยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ถ้าเจอคนคนนี้แล้วในชีวิตของคุณเนี่ย ตัวคุณจะมีความที่เป็นแบบตัวเองมากๆ คือมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะ คือคุณเป็นตัวคุณเอง คุณจะขึ้น คุณจะลง คุณจะเหวี่ยง จะวีน จะแฮปปี้ สวยงาม อะไรก็ตามนะ หล่อที่อะไรเนี่ย คือคุณเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็แล้วตัวเขาเองเนี่ย เขาจะมีความลึกซึ้งอย่างมากในเรื่องของความรักนะ คือเขาจะแคร์คุณทุกอย่างเลย คือเข้าถึงจิตวิญญาณเขาว่างั้นเถอะ เพราะเขาจะแบบ ดีฟมากๆในความรู้สึกในเรื่องของความรักนะ คือเขาจะลึกซึ้ง in love แบบ อื้อหือ chemistry ดีมากๆกับคุณเนี่ย คือเขาหลงรักคุณมากๆนั่นเอง <laughs> ว้าว เราน่ารักใช่ไหมคะ ทีนี้ระหว่างคุณสองคนจะเกิดแบบเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ ว้าว ceremony เลยอะแบบเป็นปาฏิหาริย์แห่งคู่ความรักความสัมพันธ์ที่จะ bright เหมือนเป็นสิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นในชีวิตเลยนะคะ ภาพสุดท้ายมาสวยมาก celebration ว้าว นั่นคือ dance ได้เลย คือ คู่ของคุณเนี่ยจะมีความสุขความสดใส แล้วก็จะเหมือนมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ มีสัญญาณทั้ง wedding engagement โอ้โห พลังมาเต็มมากๆนะคะ เลยถาม Oracle Card ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเจอคนคนนี้เราจะต้องเป็นยังไงบ้างนะ มันเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่าง คือ time to decide มันจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ คล้ายๆว่า future love ของคุณเนี่ย คุณจะต้องใช้เหมือนคุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจเพราะเพราะอีกฝ่ายเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้ น่ารักจุงเบย อ่า คือคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจนะ เมื่อคุณตัดสินใจเนี่ย ภาพ ภาพในอนาคตออกมาสวยมากๆเลยนะคะ คือเขาจะเป็นทุกอย่าง เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณนะ เพราะเขารักคุณมากๆเลยนะคะ ว้าว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าการที่คุณจะได้เจอกับเขาหรือ Future Love เนี่ยจะมีเรื่องของเหมือนความชอบของคุณและเขาเนี่ยจะมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันสอดคล้องกัน เช่นคุณอาจจะรักสัตว์เหมือนกันนะ หรือชอบศิลปะหรืออะไรบางอย่างที่เหมือนกันนะ แล้วนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดทำให้คุณเนี่ยเข้ากันเป็นเคมีที่ตรงกันได้ เพราะว่าคุณจะมีความชอบอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเข้ามาให้เจอกันนะคะ แล้วก็มันแน่นอนมันจะเป็นเวลาของการตัดสินใจของคุณนะคะ ว้าวว้าว <laughs> ผู้อ่านแอบตื่นเต้นนะ <laughs> แอบตื่นเต้นแทน Future Love นะคะ ทีนี้ผู้อ่านถาม Whisper of Love Whisper of Love ก็ออกมาสวยมากๆเลยนะ Whisper of Love บอกว่า กรี๊ดยาวๆอีกครั้งหนึ่ง <laughs> This is true love นะคะ ว้าว นี่คือรักแท้ของคุณ เป็น future love ที่เป็น true love ด้วยนะคะ แล้วก็ this love is once in a lifetime คือหมายความว่า true love ของคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิต ว้าว ว้าว <laughs> ว้าวยาวๆ สวยมากๆเลยอ่ะ เออ โอเคนะคะ แสดงว่า Future Love ของคุณพลังงานดีมาก มีทั้ง Wedding Engage เขารักคุณมาก และ This is True Love นะคะ เป็นรักแท้เลยอ่ะ แล้วอะไรรู้ไหม ระหว่างคุณสองคน Chemistry ดีนะ Physical Touch คือเมื่อคุณมีเหมือนคุณได้แบบว่าแสดงความรักกัน หรือว่าการแตะกันแบบอบอุ่นอะไรเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความรักที่แบบลึกซึ้งไปถึงจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้เลย <laughs> ว้าว <laughs> ขอว้าวก่อนนะคะ และคุณสองคนจะ support กันดีมากเลยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่เขาขอมาอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณต้องตัดสินใจนะ หรือว่าอะไรก็ตามความช่วยเหลือเลยก็ตามจากคนคนนี้นะ เพราะว่าเขาจะทำให้คุณทุกอย่างเลยนะ เป็นพลังที่สวยมาก โอเคค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งพลังบวกนะสำหรับ Future Love นะคะ รักครั้งนี้ Chemistry ดีมากๆเลยนะ ก็ขอให้คนที่เข้ามานะ รับพลังบวกเยอะๆ ดึงดูด Future Love ที่ดีที่สวยงามของเรามานะคะ เป็น True Love นะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ